สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันพุธ6โมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้ featuring เรือจ้างของวงการนี้นะจ๊ะพ่อป๋องกพลทองพั
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับผู้ชมครับ
นสวัสดีจ้าพ่อจ๋า สวัสดีจ้าคอนเทนต์นี้ชอบเนี่ย
ชอบชอบชอบได้คุยเรื่องเก่าๆชอบ
เล่าเท่าที่จำได้ พี่บอบูนี่เขาชอบมากนะ และเขาไม่ใช่แค่ชอบมาออกนะเขาบอกเขาดูทุกเทป
อ่า เหรอ
เขาฝากบอกด้วยบอกพี่ป๋องนะหลังๆไปไกลแล้วนะ
อ่า ไปเรื่องอะไรอ่ะ
หลังๆพูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยเขาว่างี้ ซึ่งไม่ใช่หลังๆนะกูเป็นมาตลอดนะ ทำไมวันนี้ดึกดื่นทำไมไม่กลับบ้านยังให้เวลาน้องมาอัดรายการเพราะอะไร
ถามกูไม่ถามมึงอ่ะ <laughs> กูจะถามมึงมากกว่านะเนี่ยไม่ป่านนี้กูก็อยู่กับลูกกับเต้าเนี่ย
เออ อุ้ยอยู่กับเต้าด้วยเหรอ
ไม่ใช่ว่าคือคำพ้องเสียง
อ๋อคำสร้อย
คำสร้อยคำสร้อยอะไรอย่างนี้
อยู่กับลูกกับเต้าอยู่กับบ้านกับช่อง
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ โอเคโอเคโอเคจำได้ก็เล่านะ
จำได้ก็เล่านะ
จำไม่ได้ก็
ก็ผ่านไป
รายการมันจะสั้นมากเลยนะเล่าหน่อยพยายามหน่อย
อ๋อ จะพยายามนึกก็แล้วกัน
โอเคเอาติดตามพ่อทุกแพลตฟอร์มก็คือ The Shock เหมือนเดิม
เดี๋ยวช็อคเป็นหลักครับ
The Shock เป็นหลักนะแล้วจะไปซีรีส์ละครหนังหนึ่งรายการก็ตามดูกันด้วย
ครับผม ใช่ก็ตามดูแล้วก็ฝากไปกด sub ให้หน่อยกันแล้วกันทางช่อง
นี่
The Shock ของเรานะครับ
เฉียบกี่ sub แล้วพ่อตอนนี้
ตอนนี้ก็ประมาณล้านแปด
อุ้ย
ก็หวังว่าจะถึง2 ล้านในเร็ววันนี้
เอางี้ปีนี้นะใครที่ดูคลิปนี้อยู่โอเคช่องเจ๊ดำช่องเล็กอยู่แล้วแต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้พ่อป๋องด้วยใคร
ครับ ฝาก FC เจ๊ดำด้วย
ฝากไปกดไลค์กด Subscribe หน่อยให้ทะลุ2 ล้านไปเลย
ขอบพระคุณเลยครับ
ตามนี้มา
ในตอนเด็กพกอะไรไปโรงเรียน แต่ไม่ใช่อุปกรณ์การเรียนบ้างครับ
โอ้โห ถ้าจำได้ตอนเด็กนะกระติกน้ำสมัยก่อนโคตรฮิตเลยพ่อเด็กๆอ่ะ
ใช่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 
จะมีสายเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลยแต่เปลี่ยนอันนี้
สายยาง
เป็นกระติก
อ่า
แล้วข้างในก็ตอนไปก็จะใส่
น้ำแดง
น้ำแดงน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กอะไรใส่ไป ไม่ถึงพัก10 หมด
หมด
พักเที่ยงก็ต้องไปหาน้ำเปล่าน้ำอะไรมาเติมกระติกน้ำจำได้อย่างแรกเลย
ผมว่านี่นึกแวบพอถามคำถามนี้แวบแรกที่นี่คือ Star Soccer
โอ้
ซื้อตั้งแต่ตอนประถม
ก็คือเหน็บ
เหน็บก้นเหน็บก้น
ติดไปตลอด
หนังสือเรียนไม่อ่านอ่านแต่ Star Soccer แล้วก็อ่านแบบจริงจังอ่านทุกตัวอักษรทั้ง Star Soccer รายสัปดาห์
จ้ะ
แล้วก็มี Star Soccer รายวัน
รายวัน
แล้วก็มีช่วงหนึ่งนี่เหมือนกับออกมาฉบับบ่ายเอ็กซ์ต้า
เอ็กต้า
ก็จะเหน็บก้น
แล้วอันนี้เรื่องจริงถ้าทุกวันนี้ Star Soccer ยังตีพิมพ์อยู่เขาก็ซื้อทุกวัน
ใช่
เพราะเจอเขาทุกครั้งเลยนะตั้งแต่เป็นรู้จักแกมาจะเป็น10 ปีแกพกตลอด
มันฝังเข้าไปในตัวเราไปแล้วไงโอ
จ้ะพ่อ้ ก็ซื้อซ็อกเกอร์นะ
ยังนึกในใจว่าถ้าวันหนึ่งถูกหวยนะแล้วรวยเป็น100 ล้านนะจะชวนเจ๊ชวนน้องๆเอา Star Soccer เอา
Comeback เหรอ
comeback กลับมาทำใหม่
โอ
แต่รู้มันยากแหละเพราะปัจจุบันนี้คนมันอาจจะไม่ได้อ่านเหมือนสมัย
้ ไอเรื่องทำมันไม่ยากหรอก
ครับ
มันยากตรงจะถูกหวยนี่แหละ ไอเรื่องทำเนี่ยง่ายโทรกิ๊กกะไลน์บอกกันเนี่ยลุยกันเต็มที่เมื่อไหร่จะถูกเป็น100
ครับ
ล้านก่อนดีกว่าหวยเนี่ย
จริงถ้าถูกนะ
เอาไปแล้วถูก2 ตัวล่าสุดเมื่อไหร่
นานแล้ว
นั่น ไม่หวังเป็นร้อยล้าน
อยากให้มันกลับมารู้นะเข้าใจว่า
อืม
ต้นทุนการผลิตเอ่ย
จ้ะ
การอ่านการซื้อก็อาจจะน้อยลง
การส่งด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกมันคือความคลาสสิก
เออ
Star Soccer เนี่ยกลิ่นหมึก
กินมึก
การเปิดและเสียงเวลาเราพลิกกระดาษเนี่ย
ได้สัมผัสได้อะไรนะพ่อนะ
มันยังอยู่ในหูเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่นี่เขาแฟนตัวจริงเขาพกตลอดจริงอันนี้
ใช่ใช่ใช่
ซ็อกเกอร์ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กน้อยตั้งแต่ประถมอ่ะ
เออแล้วมีนอกจากซ็อกเกอร์มีอะไรอีกเพราะไอ้เนี่ยอาจจะช่วงที่เป็นนักฟุตบอลโรงเรียนก็จะพกถุงสมัยก่อนจะเป็นถุงรองเท้าใส่สตั๊ด
ขอแดดป่ะ
ใช่ใช่มันจะมีแดดมีโคปา
ขอดิ
มีอะไรที่มันเป็นถุงเล็กๆอะพ่อนึกออกไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
ที่ทุกวันนี้ก็มีนะแต่คนไม่ค่อยนิยมคนจะนิยมใส่กระเป๋าเป็นใบใหญ่แล้วแต่ก่อนเราใบเดียวพ่อ
ใช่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  ใบเดียวเออ
รองเท้าถุงเท้าเสื้อยัดอยู่ในนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออก็จะพกไปสมัยเล่นบอลโรงเรียนแล้วของพ่อมีอะไรอีกมีนอกจากซ็อกเกอร์หนังสือโป๊ไหมหนังสือโป๊
ก็ นอกจากซ็อกเกอร์ก็หนังสือโป๊หนังสือโป๊
วิดีโอโป๊มีไหมหนังเอ็ก
วิดีโอมันพกยากหน่อยสมมติจะเป็นหนังสือมันจะมีหนังสือปลูกใจเสือป่า
อ่า
ไม่รู้ใครเป็นคนคิดคำนี้นะ ทำไมต้องปลูกใจเสือป่าวะ
ปลุกใจเสือป่า
ไม่ปลูกใจ
เออ
หมีโคเอล่าวะ
มันดูน่ารักเลยไงเสือป่ามันดู
เหรอ
แบบพร้อมขย้ำไหม
อ๋อเหมือนผู้ชายแบบเป็นเหมือนเสือเงี้ยเหรอ
แบบพร้อมขย้ำ
ก็พองพยายาม
เออ
ก็ชอบ ซื้อหนังสือยอมรับซื้อหนังสือปลูกใจเสือป่าหนังสือแบบออกแนวอีโรติก
อืม อ่า
แล้วก็รวมไปถึงการ์ตูนที่เป็นการ์ตูนแนวแบบเนี้ย
แล้วเคยเจอจับได้ไหมคุณครูจับได้ไหม
ได้ก็แต่ก็เขาก็คงเข้าใจแหละ
แล้วตอบเขาว่าอะไร
ของเพื่อนของเพื่อนเพราะยุคนั้นมันจะเป็นยุคที่แบบว่า
หมุนกันอ่าน
หมุนกันอ่าน
อ่า
สมมติว่าไอ้เพื่อนซื้อเราก็ไปซื้อให้เพื่อน
อ่า
เราจะมีหน้าที่ไปซื้อเพราะว่าเพื่อนมันไม่กล้าซื้อ
อ๋อ โอเค เราแต่เราหน้าด้าน
เราหน้าด้านแล้วเราก็อาศัยตีซีกับอาแปะ
อ่า เราเป็นคนหน้าด้านไม่ แบบพวกแบบเพื่อนฝูงไว้ใจเรา
ไว้ใจเราเราก็ไปซื้อให้ซื้อเสร็จมันก็ไปอ่านก่อนอ่านเสร็จมันก็มาวนให้เราเราก็วนให้เพื่อนต่อ
อ่า อ่า อ่าแล้ว
มันมีการ์ตูนโป๊มีอะไรเงี้ย
ตอนที่เขามาวนให้เราสภาพหนังสือยังปกติดีไหม
มันก็อาจจะมีบางหน้าที่มันอาจจะมีติดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็พิมพ์มันไม่ดีแหละ
เขา ว่าเขาพิมพ์มาดีแหละ
อ๋อแต่หมึกมันคงแบบไม่แห้งดีอ่ะ
มึงอาจจะเป็นแบบเกิดกลางๆอะไรเงี้ยเข้าใจบางทีเพื่อนเราจะแบบมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
คุมไม่อยู่
ผมไม่อยู่ก็ขยี้ตรงหน้ากลางบ้างขยี้ตรงไอ้หน้ากระดาษบ้างซึ่งมึงก็ลืมไปว่ามึงต้องมีคนอ่านต่อนะ
เออ
บางทีเราจังหวะเราหยิบเราก็จะแบบ
แหยงมือหน่อย
ยังแหยงมือหน่อยดึง
แล้วตอนหลังจากมาถึงเราแล้วส่งต่อไปตอนนั้นติดกี่หน้า
ก่อนนี้ติดหนักกว่าเดิม
เออเออยุคก่อนน่าจะประมาณนี้นะประมาณนี้ที่พกไปนอกจากอุปกรณ์การเรียน
นะยุคนั้นนะ ใช่ใช่ใช่ เออใช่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 
น่าจะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
คิดว่าตัวเองหล่อสุดในช่วงไหนของชีวิตครับหล่อเท่ดูแบบตัวเองดูดี
เฮ้ย อ๋อไอ้คำว่าพี่หล่อไหมน้องเออทำไมเวลาคนคอมเมนต์มาในช่องเวลาพ่อมาออกคนจะถามว่าเจ๊ถามพ่อป๋องให้หน่อยว่าไอ้คำว่าพี่หล่อไหมน้องเนี่ยคุณพูดจริงหรือเปล่า
ผมไม่ได้พูดอีพี่หนุ่มอ่ะ
เอางี้อ่ะนี่ตั้งโต๊ะเคลียร์ตรงนี้เลย
มันสร้างเรื่องมันสร้าง story
พี่หล่อไหมน้องคุณเคยพูดคำนี้ไหม
ผมไม่เคยพูด
ไม่เคยพูดนะ
ผมไม่เคยพูด
100% นะ
100% 1000% 1,000,000%
พูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมคือไม่เคยพูด
ไม่เคยพูด
มันมายังไง
มันมาจากอีพี่หนุ่ม
หนุ่มกรรชัยอุ้ยเดี๋ยวขอโทษ
หนุ่มกรรชัย
นกช
ไม่ต้องนกชแล้วหนุ่มกรรชัยมึงแน่จริงฟ้องกูเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องไปกลัว
ฟ้องคนเดียวนะพี่หนุ่มเจ๊ไม่เกี่ยว
ไม่ต้องกลัว
เออ
กูมีทนายแก้วทนายไพศาลทนายทั่วทั้งประเทศไทยอยู่ข้างกู
นั่นก็พวกเขาทั้งนั้นเลยนะที่พูดมาเนี่ย
เฮ้ย
อืม
นี่อยู่ข้างกูนี่
อ่า อ่า
ไม่ต้องไปกลัว
แล้วเขาไปพูดว่าอะไร
เขาก็ไปสร้างเรื่องสร้าง story สมัยทำงานด้วยกันแล้วไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันแล้วก็อาจจะมีไปพักค้างแรมแล้วห้องติดกัน
อ๋ออำเรา อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคนมานอนกับเราด้วย
อันนี้จำไม่ได้นะอันนี้จำไม่ได้นะ
อ่า
แต่มันก็ไปสร้างเรื่องแบบ
ไปความจำสั้นซะแล้ว เออพอเสียงอะไรไม่เอาเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว
<laughs> แล้ว มันก็มาอามเราอะเนี่ยนอนข้างๆห้องติดกันแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วมีเด็กออกมาโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อได้ยินเสียง โวยวายว่าอะไร
โวยวายเรื่องเราอะ
อ่า
มันสร้างเรื่องสร้าง story แล้วก็แบบมีคำพูดแบบเป็น
อ่า
word แบบพี่หล่อไหมน้องใครมันจะไปถามเด็กวะว่าพี่หล่อไหมบ้าหรือไง
อ่า ก็อาจจะเป็นเราก็ได้นะ
บ้าเหรอ เราไม่เคยมั่นใจเรื่องความหล่ออยู่แล้ว
เอาไหม confirm ว่าไม่เคย
ไอ้อย่างเขาหล่อไอ้อย่างเราไม่หล่อ
อืมอันนี้เรารู้อยู่แล้ว
เรารู้อยู่แล้ว
เรา ไม่ทำแบบนั้นแน่
เขาเป็นชอบตัวสร้างเรื่องสร้าง story
ๆโอ้
สร้างเรื่องราวต่างๆเฮ้ยอย่าไปเชื่อมาก
เชื่อถือไม่ได้บางครั้งนะบางครั้งนะ อืมอืมอืม นี้คำถามคือรู้สึกว่าตัวเองหล่อที่สุดในช่วงวัยไหนของชีวิตโอเคพื้นฐานเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่หล่อขี้เหร่หน้าตาทุเรศทุลังดูไม่ได้อันนี้คือพื้นฐาน
ไม่มี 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 ไม่มี
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยไม่เคยเลยตั้งแต่เด็กยันโตยันแก่เพราะเรารู้ตัวเองมาตั้งนานแล้วว่าหน้าตาเราเป็นอย่างนี้เป็นเด็กอ้วนดำ
อืม
ฟันเหยิน
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็เราก็ไม่ได้เป็นคนรูปร่างดีต่างๆเราก็รู้มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อ๋อแต่คุณมีดีที่จิตใจ
คนจิตใจดีมองโลกในแง่ด
ที่หัวใจคุณ นี่คุณรักใครคุณมีแต่ให้
ี ถูกต้อง
อ่าเคยให้มากสุดคืออะไร
ถ้าให้มากสุดก็เคยให้ค่าเทอมค่าหน่วยกิตรถบ้าน
อืม อุ้ย บ้านด้วย
ก็ทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ทาวน์เฮาส์หลังนึงเลยนะทาวน์เฮาส์นี่เป็นล้านนะพ่อ
ก็ผ่อนให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหมดยังทุกวันนี้
เขาน่าจะหมดแล้วมั้งก็คงหมดแล้วล่ะ
ส่วนรถ
<laughs> อะไรเงี้ย
ก็เคยซื้อให้
ใช่
เท่าที่จำได้คือ Civic 3ดอ
ซีวิก3ดอ
โอ้โห Civic 3ดอสมัยก่อนก็
เดี๋ยวยุคนั้นนี่คือโอ้โห
โคตรเปรี้ยวเลยนะ
แล้วเป็นคนที่แบบว่าเราให้ใครเนี่ยให้ของดีด้วยนะไม่แบบไม่ได้ไปเลือกสเปซสปะนะเลือกกว่าจะได้คันนี้มาแบบเสียดายชิบเป๋งเลย
เออ3-4 แสนนะสมัยก่อนนะ
ตอนนั้น 3-4 แสนซื้อ้เงินสดไม่ต้องเอาชื่อพี่ชื่อน้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ อ่า อ่าใจปั๊มๆเลย
แต่ให้ด้วยเสน่หานะ
อ่า
เขาไม่ได้มาหลอกลวงเรานะแต่เราเต็มใจให้
เรารู้กัน รักกันซึ่งกันและกันอยู่แล้วแต่คนจะมองอีกแบบหนึ่งว่าเราโดนเขาหลอกบ้างอะไรบ้าง
ถูกต้อง ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก
ก็คือไม่เคยมองว่าตัวเองหล่อเลย
เราอยากให้ เงินไม่แหมใครไปกล้าเรา ไม่มีความมั่นใจอยู่แล้ว
แล้วมันจริงด้วยที่เขาลืออันนี้นะวันนี้คุณได้แก้ข่าวนะหลายๆประเด็นที่คนเขาลือที่เขาบอกว่าเคยมีน้องๆมาแล้วจะต้อง
ครับ
มีอะไรกับคุณเนี่ย
ครับ
เขาขอ cancel คุณอันนี้เรื่องจริงไหม
ก็อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าความจริงไงเพราะน้องไม่ได้มาคุยกับเรา
อ๋อเราไม่รู้เรื่อง
น้องไปบอกไอ้โอ๊ตเราก็ไม่รู้โอ๊ตมันปรุงแต่งหรือเปล่าเพราะไอ้โอ๊ตกับไอ้หนุ่มก็สายเดียวกัน
แต่งเรื่อง
พวกนี้ชอบสร้าง story เราก็ไม่รู้ว่าเด็กวันนั้นเนี่ยเขาปฏิเสธเราจริงไหมเพราะเขาไม่ได้พูดกับเราตรงๆไม่
อ๋อ แต่สุดท้ายก็คือคุณก็ไม่ได้อะไรกับเด็กคนนั้น
ผมไม่อยู่แล้วผมแค่ไป
ไม่ยุ่งเลย
hang out
entertain
ไปสนุกสนาน
entertain น้องๆ
เราก็ไม่ได้มองไปถึงจุดนั้นเลย
แล้ววันนั้นพอน้องคนนั้นไม่ปั๊บคนใหม่ไหม
ไม่ผมกลับบ้านก็กลับบ้านเหงาๆไปแค่นี้
เอาตัวรอดดีไหม อ่ะแล้วถ้าในสายตาคุณที่คุณชอบผู้ชายคนไหนที่คุณว่าหล่อที่พ่อว่าหล่อเอาคนไทยคนต่างประเทศได้หมดเลย
โอ้โห ไอพี่หนุ่มนี่ก็หล่อโอ้โหนี่เขาหล่อมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะ
เอาเพื่อนซีคุณอีกคนนึงอ่ะ
พี่ก้องนูโวเงี้ยโคตรหล่อเขาหล่อตั้งแต่เด็กอ่ะยันโตถึงตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่อ่ะ
อีกคนนึงแท่งเพื่อนคุณนะเพื่อนซีคุณ
โอ้พี่แท่งก็หล่อพี่แท่งนี่สมัยพี่แท่งนี่เริ่มต้นรู้จักกันตอนม.กรุงเทพพี่แท่งก็หล่อ
อืม
หล่อถึงทุกวันนี้เขาหล่อเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเขาสตาร์ฟไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือสามคนนี้ที่คุณมองว่าหล่อแล้วก็รู้จักเขาด้วย
หล่อ ใช่
อ๋อแล้วในแวดวงน้องๆที่แบบรู้จักกันคุณว่าใครหล่ออีกถ้าไม่ได้เพื่อนๆคุณ
พี่ตั๊กก็หล่อ
พี่ตั๊กบริบูรณ์
พี่ตั๊กบริบูรณ์นี่หล่อ
แล้วก็จริงไหมที่เขาบอกว่าเรียกเขาว่านายนี่จริงไหม
ก็อาจจะจริงเมื่อสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่แล้วทุกวันนี้ออกกำลัง
คุณไม่สร้างเรื่องนะ
ผมไม่ได้สร้างเรื่องอยู่แล้วคืออะไรที่ผมมาออกจากปากผมอะขอให้เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงกูอยู่มาจะ60แล้วทำไม
อ๋อโอเคโอเคโอเค เรื่อยเปื่อยนี่ไม่ใช่นะ
โถถ้าไม่แน่จริงๆอยู่ถึงทุกวันนี้ได้ไง
นี่พูดจริงทุกอย่างนะ
มันก็ต้องมาจากความเป็นจริง
อืม ก็จริงก็จริง
พี่ตั๊กนี่หล่อ
อ๋อโอเค
พี่ตั๊กหล่อพี่แท็กพลันยูนี่หล่อ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ที่ร่วมงานกันมานะ
ที่ในพวกนี้นะโอเคโอเค
อย่างมึงนี่ไม่หล่อ
อืมเราไม่ได้อยากหล่ออยากสวยอยู่แล้ว
อ๋อแหมทำสร้างภาพอยากสวยอีเหี้ย
อืมเข้าใจได้
แหม อยากเห็นวิดีโอคอลไปหาคอหากูจังเลย
ก็คิดถึงพ่อเวลาไป entertain แล้วเราอยากมีคู่หูไป entertain เพื่อนๆไง
อย่าเอาคลิปนี้ให้ดูจังเลยได้ไหมเอาให้คลิปคนดูเขาเห็นว่าวันนี้มึงคอมาแล้วข้างหลังมึงอะนอกจากมึงอะข้างหลังที่กูเห็นอะ
ก็เพื่อนๆทั้งนั้นพ่อรู้จัก
เฮ้ยเอาความจริงคุยกันดิ
ไอ้เสไอ้แชมป์พวกเนี้ยพ่อรู้จัก
ไม่ใช่ไอ้เสแชมป์ไอ้เสมันผมไม่ยาวขนาดนั้นหรอกเอาถ้าสาบานต่อหน้าไฟมึงตายนะ
คำถามต่อไป
ตอนสมัยทำเดอะช็อคที่เป็นซีดีอะครับรายได้ดีไหมครับแล้วก็เจอแผ่นผีบ่อยไหม
โอ้โห ไอ้คำนี้ตลกดีนะแผ่นผีแล้วเจอแผ่นผีของแผ่นผีอีกทีหนึ่ง เออเพราะว่าสมัยก่อนมันมีแบบเรื่องเล่าเดอะช็อคที่พ่อรวมเป็นแผ่นขาย
ครับ รวมเป็น MP3
เออ
ตัวยุคที่ไม่มีโซเชียล
เอาใช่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 
ก็มันก็เป็นกลุ่มความเป็นจริงคือเรื่องผีเนี่ยมันก็กลุ่มเฉพาะเนอะ
จ้ะ
มันก็ขายได้ประมาณหนึ่งทั้ง
อืม
MP3 ทั้ง VCD อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งดีวีดีอะไรว่ากันไป
แต่ส่วนมากยุคนั้นมันเป็นยุคที่เราไม่ได้ทำเองส่วนมากก็คือ มีผู้ใหญ่มา
อ๋อขายลิขสิทธิ์เข้าไป
ออกทุนให้
อ่า
ร่วมทำด้วยกันอะไรต่างๆเหล่านี้แหละ
อืมอืมอืมแล้วเจอแผ่นผีบ้างไหม
ก็เจออยู่แล้วยุคนั้นก็ชัดเจนก็อย่างที่เจ๊เห็นน่ะยุคที่แบบว่าเพลงอ่ะ
เออ เออ ใช่ใช่แต่ก่อนยุคก่อนเพลงก็จะประเทือง
ที่ อะไรอย่างนี้
แวมไพร์แต่ก่อน ถูกไหมแล้วแต่ก่อนแม่งหนักตัวนี้ว่า
ย่อเหล่านี้
แวมไพร์ของแท้ต้องสกรีนแผ่น มึงจะแท้ได้ไงเนี่ยเมื่อมึงปลอมมันปลอมแต่แรกอยู่แล้วอะ อ๋อแปลว่าแผ่นผีของพ่อก็โดนแผ่นผีมาก๊อปอีกทีหนึ่ง
ก็เข้าใจ ก็ยุคนั้นยุคนั้นยุคนั้นใช่ใช่เป็นยุคที่พวกเราน่าจะจำกันได้แหละ
โอ้น้องมันก็ อยู่นั้นเป็นแบบนั้นหมดโดนหมด
แล้วแผ่นมันก็จะถูกหน่อย
อ่า
แผ่นผีก็อาจจะราคา drop ลงมานิดนึง
อย่างของเราอาจจะแผ่นละ190 บาท200ว่าไปอันนั้นก็อาจจะไม่ถึง100อะไรแบบนี้ก็เป็นความซวยของวงการจริงๆนะยุคนั้นเป็น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ในยุคนั้น
ยุคเปลี่ยนถ่ายที่เทคโนโลยีมันเข้ามามีผลต่อความสามารถของ
อ่า ใช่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 
คนจริงๆนะ
ใช่ใช่
ว่าโอ้นึกสภาพนะพวกแกยุคนี้มันไม่มีแล้วยุคนี้มันคือสตรีมมิ่งก็ดูฟังกันไป
ไม่มีละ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 
อัลบั้มเพลง10เพลงกว่าจะทำแม่งบางวง2ปี 3ปี5 ปี
ใช่ จริง จริงจริง
ปล่อยยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
ใช่ไหม
ฟึบแม่งก๊อปมาขายแล้ว10 เพลงเหมือนกันเปี้ย
แล้วก็มีพวกแผ่นไลท์อ่ะ
เออ แล้ว แล้วไอ้ปกประเทืองแวมไพร์ที่สมัยก่อนเนี่ย
อ่า
30-40อัลบั้มอยู่ในแผ่นเดียวอ่ะโอ้โห
ใช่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 มันรวมได้ไงวะ
ใช่ จริงๆมันจริงๆถูกไหมพ่อ
แล้วใครจะไปซื้อของแท้ตอนนั้นอ่ะ คนมันก็ซื้อแบบนี้มันคุ้มค่ากว่า
เออ
แล้วเพลงมันก็มีมามีไปใช่ไหม
แล้วบางคนเนี่ยเขาฟังเขาแค่ต้องการฟังเขาไม่ต้องการคุณภาพเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะเบสมาช่องไหนกีตาร์ชัดไม่ชัดไม่สน
ใช่ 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 ก็เหมือนแผ่นหนังอ่ะ
อ่าใช่ใช่เออใช่
เอามาทั้งเพลงทั้งเพลงทั้งหนังอะแต่ก่อนอ่ะ
ใช่แต่ก็รวมอยู่นั้นอ่ะ
เออ
อย่าว่ากันนี่เลยหนัง X แต่ก่อนก็ก๊อป
ใช่
จริง เอาไปก่อนพันทิปพ่อเคยไปไหม
จริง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 เคย
มันจะมีโป๊ไหมพี่โป๊ไหมจับแขนเราเงี้ย
ใช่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 
แล้วก็โป๊หาเลยกูแต่งตัวมาเนี่ยไม่ได้โป๊
ซึ่งเราก็ไม่ซื้อหรอก
ก็สองแผ่น
ซึ่งพอซื้อแล้วคงวางเฉยๆแหละ
ก็ดูสักหน่อยตัวอย่าง
ซึ่งเธอดูแล้วก็คงไม่ช่วยตัวเองหรอก เอาสิเอาสิเอาสิ
จะเอากันให้ตายเลยเหรอ เออแต่มันเป็นยุคสมัย
ยุคสมัยยุคสมัย
ซึ่ง นั่นคือเนี่ยคือทั้งข้อดีและข้อเสียของเทคโนโลยี
ใช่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 
จริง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 
สถานที่ท่องเที่ยวในวันสงกรานต์หน่อยครับ
สงกรานต์เออสงกรานต์พ่อชอบไปเที่ยวไหนพ่อชอบไปเชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่เชียงใหม่ ยุคที่เป็นหนุ่มๆอ่ะมีความรู้สึกว่าเมื่อถึงสงกรานต์จะเป็นเทศกาลที่โคตรมีความสุข ขึ้นเหนือล่องใต้ไปหมดเลย
อืม
ไปเชียงใหม่ไปอีสาน
จ้า
ลงใต้ชลบุรี
อืม เออ
วันไหลต่างๆอพระประแดงไปหมดแต่ว่าที่ชอบเลยคือที่เชียงใหม่
ไปหมด ถึงทุกที่ไหม
ถึงที่กันถึงเชียงใหม่ก็ต้องถึงเชียงใหม่สิ
เออ
เออก็ถึงตรงที่แล้วมันเป็นหนุ่มอ่ะมันยังมีเรี่ยวมีแรงเล่นน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่เหนื่อยไม่ล้า
อ่า ไม่มีเหนื่อยไม่มีเพลีย
แล้วก็พอเชียงใหม่ปุ๊บเนี่ยด้วยหนึ่งคือจังหวัดที่เที่ยวด้วย
จ้ะ
อาหารการกินบรรยากาศมวลทั้งหมดเลยอ่ะเออแล้วสมัยก่อนไอ้ตรงคูอ่ะน้ำก็จะสะอาดอ่ะ
อ่าคนน่ารัก อ่าใช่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 
มันตักมาเล่นกันสาดกันสนุก
อ่า
วันไหลพัทยาก็ชอบ
จ้ะ
รถกระบะขึ้นรถกระบะกันไปโอ้โห
โอ้โห รถติดทีเป็นโลโลนะแต่ทุกคนแม่งมีความสุขหมดเลยอ่ะ
โอ้ ย ใช่มึงติดไปเถอะมึงจะขยับไม่ขยับกูไม่ซีเรียสหรอก
เออ ไม่รู้แหละเออ
เออเพราะมันยังรู้สึกกำลังนะ
แล้วก็ข้างทางก็มีคนมาตั้งถังขายของเครื่องดงเครื่องดื่มมาของอาหาร
อะไรอย่างเงี้ยเออ สนุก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 
เชียงใหม่ อ่ะแล้วนั่นคือวัยหนุ่มแล้วพอคุณมีครอบครัวมีภรรยามีลูกสองคนน่ารักคุณสงกรานต์คุณเป็นยังไง
ก็อาจจะไม่ได้ตะลุยเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก็จะมีบางทีก็อาจจะชวนเด็กๆเปิดกระบะท้ายแล้วก็เอาถังน้ำขึ้น
อ่า จ้ะ
เราขับภรรยานั่ง ลูกๆลุงป้านาเอามารวมกันแล้วก็ขึ้นไปสาดน้ำเอาเป็นว่าแถวบ้าน
เพื่อนเพื่อนลูกอ่ะ ใกล้ๆนี่แหละอ่า
ใกล้ๆนี่แหละให้เขาได้บรรยากาศเหมือนตอนเราเป็นเด็ก
feeling เนาะ
เขาก็เอาปืนไปฉีดบ้างบางทีเขาก็ลาด คนนั้นคือฉีดเขาคือแล้วก็สนุกสนานไป
อืม แล้วพ่อเนี่ยอยู่มาจนถึงปัจจุบันก็เป็นผู้ใหญ่ของวงการ
ครับ
สงกรานต์มีคนมารดน้ำดำหัวเราบ้างไหม
ก็มีฮะก็
มีไหมมีไหม
มีก็ครอบครัวบ้างญาติพี่น้องบ้างเพื่อนฝูงบ้าง
อืม เออเออ
น้องๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่เราก็ไม่ค่อยซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ค่อยซีเรียสแล้วเคยให้
เพราะเราดูแล้วไม่ค่อยน่านับถือเท่าไหร่
อันนั้นก็จริงอันนั้นก็ถือว่าจริง แล้วพรไหนที่คุณชอบให้เวลาแบบคนมาขอพร
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
มาแบบมา อ่าเหมือนเราอย่างนี้ไหม
ขอให้ คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนามันก็เป็นคำดีๆไม่กล้าอวยพรแบบนั้นเพราะเราไม่ได้เก่งแต่เราจะบอกเขาว่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดตั้งใจทำอะไรขอให้
ขอให้เก่งเหมือนเรา อ่าอ่าอ่า จ้า อืม
ได้ตามเป้าหมายที่เป็นไปตามที่หวัง
เป็นไปตามที่หวัง อ๋อเออแต่ว่าด้วยวัยก็เปลี่ยนไป
อืม ใช่ใช่
อย่างนี้เนี่ยถ้าสงกรานต์สมัยก่อนเหมือนพ่อเลย
อืม
ขึ้นรถกระบะกัน 10 20 คนอ่ะแล้วถัง200
อ่าสนุกเนอะ
ลิตรสองใบ
โอ้สนุกชิบหายเลยอะ
ไปขับแต่ก่อนมันยังไม่ผิดกฎหมายนะแต่ก่อนมันยังขับไปได้
ใช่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 ยุคนั้นนะ
แล้วรถติดก็สาดกันเล่นกันสนุกโอ้โหหน้าดำก็ไม่แคร์ยุคนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เรายังทันในยุคนี้ยุคที่แบบว่าเป็นในที่ท่อฉีดอ่ะเหมือนท่อเออซึ่งตอนหลังก็ห้ามนะแต่ก่อนจะห้ามยุคนั้นโอ้โหฉีดแบบโอ้โหมันชิบหาย
ไอ้ PVC ใช่มันแรงไง แล้วยิ่งน้ำเย็นนะโคตรมันอ่ะ
โอ้โหมันชิบหาย
แต่ว่ามันอันตรายเพราะว่าแรงอัดมันเยอะบางทีเข้าหูเข้าตากัน
อันตราย ใช่ ไอ้น้ำแข็ง
เออใส่ถุงใส่ลูกโป่งเฟี้ยงกัน
ไอ้ที่ใส่น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย แต่ยุคนี้ไม่ได้ละ
แต่ผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายยุคนี้ไม่ได้
แต่ที่มันสุดแล้วจำได้ทุกวันนี้คืออยู่ครั้งหนึ่งไปเล่นในเมืองนี่แหละในกรุงเทพนี่แหละ
จ้ะ
แล้วไปเล่นตั้งแต่เช้ากลางวันจนเย็นละ
อ่ะ จ้ะ
และจะต้องขับกลับจากเส้นพระราม7อ่ะเพื่อจะกลับมาแถวเลียบทางด่วนเนี่ย
อืม จ้ะ
น้ำมันหมดละ
น่ะ
แล้วก็เลาะซ้ายมาแล้วก็ปรากฏว่ามีร้านหนึ่งเหมือนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ่า
เขากำลังล้างหม้อล้างอะไรอยู่เนี่ยแหละ เขาอยากเล่นด้วยมั้ง
เออ
แล้วเราก็ชะลอเขาก็เหมือนโบกสักอย่าง
อ่า
ในน้ำที่เป็นล้างก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ล้างหม้อ <laughs> สีแดงๆหน่อย
มันก็จะมี สีแดงๆมีเศษผักบุ้งอ่ะแล้วจังหวะเขาก็สู้มาไอ้ชิบหายหน้ากูนี่แดง
อ่าชุ
ผักบุ้งอยู่นี่ จริงไอ้เหี้ยจำได้ทุกวันนี้ไอ้สัตว์เอ้ยขำชิบหาย
ดี ดี ดีนะตอนนั้นยังไม่เป็นป๋องเดอะช็อคมันก็ได้เป็นป๋องเย็นตาโฟไปแล้ว
จริงขำชิบหายแล้วแบบเชี่ยคือเข้าใจเขาแบบว่า
แล้วจะไปโกรธเขาก็ไม่ได้อ่ะ
จะไปโกรธเขาไหมเขาคงแบบคว้าหรือไม่ทันแล้ว
เอา เจออะไรก็เอาไว้ก่อนอ่ะ
กูก็เอาน้ำล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวอะชู่ก็ให้แล้วมันเป็นความซวยคือคนอื่นแม่งก็ไม่โดน
โดนที่กูดิ
โดนที่กูเนี่ยกูจำได้เนี่ยแดงตัวเย็นตาโฟมีผักบุ้งติดนี่ไอ้นี่ก็ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งที่กูชอบคืออะไรวะ
เออ เออ
ไปสงกรานต์ประจวบ
จ้าพ่อ
แล้วปีนั้นเนี่ยนั่งรถไฟกันไปกับเพื่อน
เออเออเออ
นั่งรถไฟไปกลับนะอยากได้ feel นั่งรถไฟ
อืมอืม
ขากลับอ่ะก็นั่งรถไฟไปช่วงสงกรานต์เนี่ย
อืม จ้า
จังหวะโค้งโค้งสมมติโค้งนี่นะ
อ่าอ่า
มันก็มีคนเล่นเล่นสงกรานต์เคลี้ยงไอ้ถุงที่ใส่น้ำอ่ะ
โอ้
นึกออกป่ะมันเคลี้ยงจากตรงเนี้ยแล้วก็ด้วยความมันโค้งมันไม่ตรงอ่ะมันเคลี้ยงนี่เว้ยแล้วมันก็ผ่านมาเว้ยกูอะอยู่หลังสุดเพื่อนกูอยู่ข้างหน้าเนี่ยไอสัตว์จังหวะแม่ง
เออ อ่ะ <laughs> โค้งพอดี
หลักอะไรนะฟิสิกส์
เออ
แม่งฟื้นมาถุงน้ำแม่งปุ๊กปุ๊กปุ๊กโอ้โห
แตกไหม
แตกดิ
ถุงน้ำหรือหน้าเรา
หน้าไม่แตกแต่ถุงน้ำแม่งแตกแล้วน้ำแม่งแบบไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งขำอย่างนึงแบบ
เออเออ
คือความซวยอ่ะมึงผ่านทุกคนมาผ่านเด็กๆมาผ่านเจ๊มาสมมตินะแล้วจังหวะรถไฟมันโค้งพอดีสาดโค้งพอดี
เออ โค้งพอดี กูเลย
แม่งมานี่ตามนี้เลยหลักแล้ววืดผ่านทุกคนมาปุ้งซึ่งกูอยู่หลังสุด
อืม คนจะซวย
คนมันจะซวย
คนจะซวย
กูชอบเป็นแบบเนี้ย
เออเออเออถ้าชอบก็เป็นต่อไปไม่เป็นไร เออแต่ว่าเดี๋ยวออกรายการหลังจากนี้เดี๋ยวนัดกันล่วงหน้าสัก 2-3 วัน
อ่า จ้ะ
สัก3 ทุ่มมาแล้วกันจะได้กลับบ้านไม่ดึก
อ่า ไม่ดึกมากไม่ดึกมาก
นะพูดคุยกิน
กินข้าวกันกินข้าวกันกินข้าวกันตามนั้น
ข้าวไป ตามนี้ตามนี้ เนาะ
ดีดีดี
เออตามนี้ตามนี้แล้วกันถือว่าเป็นขอบคุณที่ support น้องมาตลอด
ก็ต้อง support แหละก็ตั้งแต่ไม่มีใครเลยอ่ะแต่ก่อนมาก็สองคนอ่ะ
ไม่มีใช่ ไม่มีไม่มี
แล้วก็มานี่เสร็จแล้วก็มาเปิดแอร์ข้าวน้ำเราก็ต้องเลี้ยงเขา
ตั้งแต่สองคนนี้ยังไม่มาทำงานเลยอ่ะ
ตั้งแต่สองนี้ไม่มาเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ก็มาพึ่งใบบุญ
ก็ตาม support มาตลอดแหละ
ขอบคุณพ่อมากเลยขอบคุณมากมากขอบคุณมาก
ยินดียินดียินดี หลายคนนะพวกมึงหลายคนอ่ะมึงไอ้
อืม เออ
ต้องไอ้เบียร์
เออเออ
หลายคนอ่ะเด็กๆโอ้ทั้งนั้นแหละที่นี่เป็นที่เริ่มต้นของทุกคนอ่ะ
อ๋อพวกบัฟแจ็คด้วยเหรอ อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วอย่างนิก
เนี่ยเราก็
NR กับกุ๊ก NR ที่เขาเฉิดฉายตอนนี้เรามีส่วนกับเขาไหม
ดีไม่จ้างเลยนะไม่จ้างกูเลยนะแต่ก่อนยังจ้างกูไปนะ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีพอไม่เอากูแล้ว
อ๋อเหรอเพราะเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
บอกมาเลยนะ
เพราะเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้แล้วบ้านไกลด้วยผมจะบอก
จะไกลไกล เออเออเอาแต่เดี๋ยวไปบ้านน้องด้วยนะ
อ๋อ
รายการมีรายการใหม่เดี๋ยวแต่มันต้องถ่ายที่สตูที่บ้านพระรามสองไปได้ไหม
เอาสิ ที่ไหน พระรามสองก็จะใกล้ร้านฮูลิแกนของไอ้เบนอาบาเช่ใกล้ปีกไม้สายสอง
ใช่ใช่ใช่แถวๆนั้น ร้านอื่นเยอะแยะทีเดียวเลยแล้วกัน
ไป ถ้าไปมันจะกลับมาลำบากถ้าเปิดห้องเปิดโรงแรมสัก
เออ
นอนที่นั่นก็โอเค
โอเคโอเคตามนี้นะโอเคอ่ะใครจะติดตามก็ติดตามแล้วกันคนอย่างเงี้ย
ครับ
ขอบคุณด้วยพ่อป๋องครับพ่อเดี๋ยวมาจากพ่อ
ครับขอบคุณครับคุณครับ
อ้าวสนุกสนานเหมือนเดิมนะเรื่องราวเล่าเท่าที่จำได้เนี่ยก็เรื่องฟุตบอลน้อยหน่อยคุยเรื่องประสบการณ์เรื่องชีวิตเรื่องราวที่มันอยู่ในอดีตแล้วมันเป็นความทรงจำดีกว่าสนุกดี
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
ตามนี้ฝากติดตามพ่อป๋องด้วยทุกแพลตฟอร์มก็เดอะช็อคเหมือนเดิม
ครับ จ้ะ
นะส่วนเรื่องครอบครัวเรื่องลูกๆน่ารักก็ใน IG แก
ครับ
ลงอยู่ตลอด
อืม
น่ารักอยู่แล้วแล้ววันนี้ก็เอาพะโล้มาให้แล้ว
ครับ ขอบพระคุณมากขอบพระคุณเจมาก
ตามที่ต้องการตามนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ขอบพระคุณจริงๆลาบปากแท้
อ่ะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มไม่จะดำด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะจ๊ะกับคอนเทนต์ปวดสมองทุกวันพุธ6
ๆครับ
โมงเย็นเล่าเท่าที่จำได้ขอบคุณมากทุกคนเลยนะจ๊ะพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะ ไปเว้ย
ไปเว้ย